สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ พี่น้องก็คงจะเคยชินนะครับกับเส้นทางที่ผมเดินทางเป็นประจำนะฮะ นอกจากว่าบางตอนนะครับที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะ ก็คงได้เห็นเส้นทางใหม่ๆนะครับ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่ทุกๆวันเรามีโอกาสได้อ่านได้ศึกษาถึงพระวจนะของพระเจ้านะ ผมเองก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับการเฝ้าเดี่ยวนะครับ การใช้เวลาในการนมัสการ อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ พี่น้องต้องทำให้เป็นก็เรียกว่าเป็นนิสัยส่วนตัวไปเลยนะครับ เป็นวินัยในชีวิตนะฮะที่เราจะพัฒนา ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรานะครับให้เติบโตและเข้มแข็งนะครับในพระเจ้า เราต้องไม่ลืมว่าทุกวันนี้พี่น้องครับมารซาตานเนี่ย มันวนเวียนรอบเราดุจสิงห์คำรามนะครับ และมันสอบหาคนที่จะกัดกินได้ตรงนี้ก็เป็นข้อคิดนะฮะ คนที่มันจะกัดกินได้ก็ต้องเป็นคนที่อ่อนแอฝ่ายวิญญาณถูกไหมครับ คนที่คงยังดำเนินชีวิตอยู่กับเนื้อหนังตัวเอง เขาเรียกว่าเข้าทางซาตานฮะ ซาตานก็จะพุ่งโจมตีคนเหล่านี้นะหรือกลุ่มนี้เป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าจะเป็นคริสเตียนที่มาโบสถ์ปกติก็ตาม แต่ถ้าคงยังเป็นคริสเตียนเนื้อหนังนะฮะ ก็เจอสงครามแน่นอนครับ แต่ในสงครามสำหรับคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณหมายพี่น้อง เราต้องพูด ตรงตามพระคำพระเจ้านะครับว่าการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็เป็นเหมือนกับคนชำนาญศึกของพระเจ้านะครับ คริสเตียนกลุ่มนี้ก็จะเต็มไปด้วยพลัง ทางการอธิษฐานนะฮะการใช้พระคำพระเจ้าในการพูด ในการแบ่งปัน ไม่กลัวซาตานนะครับ ไม่หวั่นต่ออุปสรรคปัญหา เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นก็สามารถที่ขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณี นะก็ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องอ่านในพระธรรมโยบนะครับก็ขอหยิบยกขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งนะ ในพระธรรมโยบนี่ก็จะมีสามจำพวกด้วยกันนะครับถ้าผมจะดึงมาเปรียบเทียบกับคริสเตียน กลุ่มที่หนึ่งก็คือ โยบนะ ก็เป็นคริสเตียนที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าอะไรเกิดขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้า นะครับ และแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่เสมอ นะครับพี่น้องเมื่ออ่านโยบแล้วคงจะเข้าใจในสิ่งผมพูดนะครับ โยบตื่นขึ้นแต่เช้ามืดทุกวันนะครับ ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าก็เป็นเหมือนกับคริสเตียนที่ตื่นแต่เช้าทุกทุกวันเฝ้าเดี่ยวประมาณนี้นะฮะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ ภรรยาโยบ นี่เป็นคริสเตียนที่สักแต่รับพระพร แต่เป็นลองสังเกตคำพูดของภรรยาโยบจำได้ไหมครับ เมื่อเขาสูญเสียทุกอย่าง สิ่งที่เขาทำก็คือ สั่งให้โยบ นะ สาปแช่งพระเจ้าก็คือ ไม่นับถือพระเจ้าอีกนะ ใจไปแสวงหาพระอื่นแล้วนะฮะ คริสเตียนหลายคนก็มาโบสถ์ก็เพียงแต่ต้องการพระพรเท่านั้น บางคนอธิษฐานนะครับด้วยความต้องการเนื้อหนังตัวเองเมื่อไม่ได้ก็โกรธไม่พอใจ เมื่อพระเจ้าตีสอนบางคนก็แทนที่จะกลับใจ ก็เรียกว่า เกลี้ยกล่อมกับพระเจ้าพระสุภาษิตก็พูดใช่ไหมเขาเกลี้ยกล่อมกับพระเจ้านะ นี่ก็มีไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายนะก็คงเป็นกลุ่มเพื่อนของโยบต่างๆแต่ละคน ชอบอวดความรู้นะ อวดว่ารู้จักพระเจ้า และชอบอ้างพระนามของพระเจ้านะครับในการโจมตี พี่น้องคนอื่นในคริสตจักร ถ้าเราจะดูตัวอย่างนะครับ เรารู้ว่าโยบเป็นคนชอบธรรมยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าเองยังชมเชยโยบนะฮะ ต่อหน้าซาตานถึงสองครั้งทีเดียวถ้าพี่น้องได้อ่านในพระคัมภีร์ พระเจ้าชมเชยนะครับพระเจ้าไม่ได้ตำหนินะ แต่พระเจ้ายังทรงอนุญาตนะครับให้มารซาตานเข้าโจมตีนะครับ ชีวิตของโยบและครอบครัวของโยบด้วย พอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับโยบมา เพื่อนของโยบทั้งหลายนะครับ ตอนแรกก็เริ่มต้นสวยนะครับ รู้สึกเศร้าโศกเสียใจไปกับโยบ แต่ไปสักพักหนึ่งเริ่มที่จะโจมตีนะครับกล่าวหาว่าโยบทำบาป และความบาปที่โยบทำนั้นก็เป็นเหตุให้โยบต้องเจอกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นี่นะฮะ เป็นคริสเตียนที่อันตรายนะครับ ยกอ้าง พระเจ้านะครับ ดูเหมือนพูดให้เกียรติพระเจ้านะครับแต่กลับไปโจมตี นะครับพี่น้องในครอบครัวของพระเจ้า อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษพี่น้องครับอย่างที่บอกไว้โยบไม่ทราบโยบไม่รู้ ว่าเหตุการณ์นี้พระเจ้าก็ทรงเป็นผู้ควบคุม และเป็นผู้ทรงอนุญาตด้วยนะครับที่จะให้มารซาตานเข้าโจมตี พระมงอยากหนุนใจพี่น้องหลายครับ เราควรที่จะยอมจำนนต่ออธิปไตยของพระเจ้า ยอมเป็น เขาเรียกว่า ดินเหนียวนะฮะในมือช่างปั้น ก็แล้วแต่น้ำพระทัยพระเจ้านะครับที่จะ เคลื่อนนะครับพันธกิจของพระองค์ ในการมีชีวิตของเราในแต่ละวันเห็นไหมครับพี่น้อง นั้นขอพระเจ้าหนุนใจนะครับพี่น้องวันนี้รวมทั้ง ขอพระเจ้าอวยพรในการทำงานของพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องท่านใดที่เจ็บป่วยไม่สบายขอฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแตะต้องรักษาเยียวยานะครับ ขอให้หายอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์นะฮะใจพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
รู้จักข้า ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้านมัสการ ข้ายำเกรงพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้านมัสการ